สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่รายการเดอะโพธิธรรมในช่วงโพธิธรรมแรงบันดาลใจนะคะในวันนี้ดิฉันณฐาลักษณ์ศรีสวัสดิ์รับหน้าที่พิธีกรในช่วงเบรกนี้ค่ะค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนในร้อยตำรวจสามพรานนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเราอยู่กับ นักเรียนในร้อยตำรวจหญิงท่านหนึ่งนะคะก็อยากให้น้องได้แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนึ่งหทัย คำมณีค่ะ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสได้มาร่วมนะคะโครงการอบรมนะคะ การปฏิบัติธรรมของนักเรียนในร้อยตำรวจนะคะซึ่งท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงนะคะก็ได้มาเป็นวิทยากรที่นี่นะคะก็ในวันนี้นะคะรายการเดอะโพธิธรรมก็อยากจะถามถึงแรงบันดาลใจในการที่เลือกที่จะมาสอบรับราชการตำรวจนะคะของน้องหนึ่งหทัยนะคะว่ามีแรงบันดาลใจอะไรนะคะได้สอบรับราชการตำรวจค่ะ
ค่ะ ตอนแรกจะจริงๆจะอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยค่ะ แต่ว่าแม่บอกว่ามีโอกาสได้ สอบอ่านหนังสือแล้วก็แม่เลยให้สอบนายร้อยด้วย แม่พาขึ้นไปสอบพาไปนู่นพาไปว่ายน้ำ
อืม
พาไปวิ่งพาไปทุกอย่างคอยจัดการอะไรให้ทุกอย่างค่ะว่า คิดว่าถ้าสอบเข้าแล้วก็แม่ไม่ได้นึกว่า จะไม่เสียค่าเทอมหรือค่าอะไรแต่ว่ามันเหมือนกับว่า เราจะได้มีอนาคตอะค่ะพอจบไปก็มีงานทำแล้วก็มีเงินส่งน้องเรียนได้แล้วก็ คิดว่า เรียนที่นี่ก็ดีเพราะว่าส่วนตัวคือจะได้ ไม่ลำบากภาระเพราะว่าลำบากภาระในการเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนเพราะว่าที่บ้านฐานะไม่ค่อยดีค่ะ
อ๋อค่ะก็คุณแม่ให้มาสอบรับราชการตำรวจแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบอาชีพนี้ไหม
จริงๆ
ตอนแรกรู้สึกอย่างไรกับอาชีพนี้ที่แม่ให้มาสอบ
จริงๆตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ เหมือนกับว่าซื่อสัตย์ซื่อตรงก็เลยคิดว่าถ้าเกิดต้องอยู่ในงานหรือวงการที่ต้องมี การใช้เหลี่ยมหรือว่าการ เหมือนใช้ ปัญญาสู้กันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น่าจะไม่ค่อยจะ ทันคนอื่นเขาเท่าไหร่ก็เลยคิดว่า
อืม
อยู่น่าจะเป็นเรียนสายวิทย์คณิตก็น่าจะอยู่พวก วิทย์ สุขภาพหรืออะไรแบบนี้ค่ะคิดว่าอยากได้อาชีพที่สามารถนำความรู้ไปช่วยคนอื่นได้แต่คิดว่าถ้าเป็นตำรวจก็ดีเพราะว่าเราสามารถทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ค่ะ
อืมค่ะก็หลังจากที่ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมซึ่งมาอยู่ที่นี่ประมาณ20กว่าวันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมโครงการดีๆอย่างเช่นโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรคะตอนนี้
รู้สึกชื่นชมโครงการนี้นะคะที่ ได้ปลูกฝังคุณธรรมแล้วก็จิตสำนึกให้กับนักเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็นักเรียนใหม่ทุกคนค่ะแล้วก็ทำให้
อืม
เหมือนกับ สามารถนำหลักธรรมพื้นฐานเนี่ยค่ะไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้ในการฝึกการเรียนได้ค่ะ
อืมค่ะได้ข่าวว่าฝึกหนักด้วยแล้วก็ป่วยด้วยใช่ไหมคะตอนนี้แต่ก็ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมคะก็ยังคิดที่จะ ฝึกต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ ทีนี้นะคะก็ในระหว่างช่วงที่เราทำการฝึกอบรมนะคะโครงการคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยก็ สังเกตเห็นว่าน้องหนึ่งฤทัยเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะปฏิบัติธรรมในการที่จะเดินจงกรมนั่งสมาธิมีแรงบันดาลใจอะไรในการที่ทำให้ รู้สึกอยากสร้างความดีแบบนั้นค่ะ
จริงแม่เป็นคนที่ชอบทำบุญค่ะแม่ชอบ พาลูกเข้าวัดเข้าปฏิบัติธรรมมีเวลาว่างช่วงปีใหม่สงกรานต์ ช่วงวันหยุดหรืออะไรแม่ก็จะพาเข้าวัดแล้วก็ ไปปฏิบัติธรรมทั้งที่พัทลุงแล้วก็ ทั้งที่สงขลาทั้งควนเนียงอะไรแบบนี้ค่ะมี สำนักหรือว่าวัดที่มีการวิปัสสนาหรือว่านั่งสมถะแม่ก็ จะพาลูก จะพาดิฉันกับน้องค่ะไปปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็แม่ก็จะเหมือนตอนเด็กๆอะค่ะเด็กก็จะไม่ค่อยชอบสวดมนต์กันแม่ก็จะ
อืม
ปลูกฝังแล้วก็บอกให้สวดมนต์ตั้งแต่เด็กๆแม่บอกว่ามันก็จะเป็นบุญคอยหนุนเราไปในอนาคตค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งในการที่ทำให้มีวิริยะในการสร้างความดีนะคะในขณะที่เพื่อนๆหลายท่านนะคะก็คือน้องๆเนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าน้องๆเนี่ยฝึกหนักมากแล้วก็เวลามาร่วมโครงการปฏิบัติธรรมกันเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเวลานั่งฟังก็เราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเขาก็จะหลับง่ายมากเพราะว่าในระหว่างช่วงปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาให้นั่งสมาธิเนี่ยน้องๆก็จะหลับแต่ว่าน้องหนึ่งฤทัยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบสู้ใช่ไหมคะสู้กับเวทนาทางกายก็คือพยายามที่จะนั่งสมาธิ ให้ได้นานที่สุดก็คือจะไม่อยู่ในอิริยาบถนอนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาในวันนี้ก็เลย
ค่ะ
ได้ชวนน้องให้มาสัมภาษณ์ได้ออกรายการเดอะโพธิธรรมร่วมกันทีนี้พี่ก็ขอให้น้องได้ฝากทิ้งท้ายอีกนะคะถึงกับเกี่ยวกับว่าในวันนี้ได้มีโอกาสได้มา เรียกได้ว่ารับราชการตำรวจแล้วแหละแต่ก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นในการฝึกใช่ไหมคะก็ แล้วก็ได้ผ่านโครงการ อบรมคุณธรรมจริยธรรมไปแล้วอย่างนี้นะคะก็อยากให้น้องได้พูดถึงสิ่งที่น้องจะทำต่อไปในอนาคตแรงบันดาลใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำงานใน สาขาหรือว่าใน แผนกที่ตัวเองชอบค่ะแล้วก็
อืม
แต่ว่างานไม่ว่าจะสายไหนก็อยากจะ ทำงานที่ได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นค่ะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
อืม
แล้วก็ นำหลักธรรมหรือว่านำข้อคิดที่ได้ทุกๆอย่างที่ได้ค่ะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ให้มากที่สุดค่ะเพราะว่า เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็เราก็จะได้ข้อคิดในทุกๆวันว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาแล้วเราก็ต้องตาย เราก็ต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้สมกับที่เราได้เกิดมาค่ะ
อืมค่ะก็รายการเดอะโพธิธรรมนะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับน้องหนึ่งหทัยนะคะที่ ในวันนี้นะคะได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ออกรายการนะคะก็ขอให้ได้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะของพระราชาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของประชาชนชาวไทยนะคะขอให้ได้มุ่งมั่นในการที่จะทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเป็นข้าราชการที่ดีนะคะในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายร้อยตำรวจธัญชนิตรักษาแสงนะครับ
ค่ะก็เป็นนักเรียนชั้นปีที่เท่าไหร่คะ
ยังเป็นนักเรียนใหม่อยู่ครับ ยังเกือบจะเป็นชั้นปีที่1แล้วครับ
อ๋อค่ะก็ได้มีโอกาสเข้ามาฝึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในการเดอะโพธิธรรมนะคะก็ถือโอกาสนี้นะคะ ถามน้องว่ามีแรงบันดาลใจอะไรคะที่มาสอบรับราชการตำรวจค่ะ
ครับ ความต้องบอกตามตรงว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจมาจริงๆครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วอยากทำให้มันดีครับ ตอนสอบเราก็ตั้งใจสอบ แล้วมันก็เอิญติดขึ้นมา เราก็เข้ามาเพราะว่าเราเห็นว่ามันดีว่ามันแบ่งเบาภาระทางบ้านได้ มันมีอนาคต ช่วงคือตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้น
อืม
แล้วเราก็เข้ามาอยู่ที่ โรงเรียนนายร้อยตำรวจตรงนี้ครับ
มาสอบเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ให้มาสอบคะ
ก็ พากันมาสอบครับ ก็มาสอบด้วยกัน
อืมมากับเพื่อนหลายๆคนอย่างงี้ก็คือมากับผู้ปกครองด้วยใช่ไหมคะก็พากันมาสอบ
ครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆระบบค่ายติวครับที่มากันเป็นกลุ่มแล้วก็
อืม ค่ะ
มาสอบเข้าครับแล้วก็จะมีผู้ปกครองมาส่งด้วยครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจเบื้องต้นนะคะก็คือถือว่าอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงก็เลยคิดอยากจะมาเป็นตำรวจแล้วมีความกังวลใจอะไรในอนาคตไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่เสี่ยงภัยตรงนี้รู้สึกยังไงอะคะ
ตอนแรกเนี่ยครับผมก็เคยคิดนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ตำรวจแน่ๆ
ค่ะ
เพราะว่าเดิมทีแล้วผมไม่เคยชอบตำรวจทหารเลยไม่เคยชอบเครื่องแบบเลยแต่ว่า ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมแล้วเข้าถึงผมถึงรู้ว่า
อืม
ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ เราทำเพื่อคนอื่นเราได้มีโอกาสสร้างบุญกุศล เราเห็นว่า เรามีที่มาอย่างไรแล้วเราจะไปอย่างไร ผมมีโอกาสได้พบว่า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับมาจากพ่อแม่เพราะว่าพ่อกับแม่ของผมอะมีจิตตั้งมั่นปณิธานว่า จะเป็นข้าราชการที่ดีให้แก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยปณิธานนั้นนะครับ เป็นผลบุญส่งให้ผมมาอยู่ที่นี่ ผมก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ที่พ่อกับแม่มีความตั้งใจตั้งมั่น แล้วผมก็จะสานต่อความตั้งใจของพ่อแม่ให้สืบต่อไปครับ ผมตั้งใจว่าในเมื่อพ่อกับแม่ตั้งใจที่จะให้เรามาเป็นแบบนี้ เราก็จะมาเป็นข้าราชการที่ดีให้พ่อให้แม่ให้แผ่นดินและให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราต่อไปครับ
อืมอ๋ออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
สาธุครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็รับราชการเหรอคะไหนเล่าสักนิดหนึ่งว่าเป็นข้าราชการส่วนไหนอะคะ
ใช่ครับ ครับ เดิมพ่อครับเป็นข้าราชการทหารครับ แต่ว่า
อืม
เป็นมาตั้งแต่พลทหาร แล้วค่อยๆ ไต่เต้ามาเรื่อยๆ จนสุดท้าย Early ก่อนครับ เพราะว่าการงานมีปัญหาแล้วทำให้บ้านค่อนข้างจะรุ่มร้อนไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แม่ก็เลยอยากให้ Early ออกมาก่อน พ่อก็เป็นได้แค่ร้อยตำรวจโทครับ
อืม
แล้วแต่ว่าพ่อครับเป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ในความดีมาตลอด พ่อทำงานทุกครั้ง พ่ออยากทำให้ มันเป็นสิ่งที่ดีให้หน่วยงานดี อยากทำให้คนอื่นมาตลอด สิ่งนั้นนะครับมันเลยทำให้ ผมที่เป็นลูกครับเกิดมาได้อยู่ในข้าราชการครับ
อืม
แล้วแม่ของผมครับเป็นนักเทคนิคการแพทย์ ก็คืออาชีพที่เป็นเหมือนคนคอยตรวจผลอะไรต่างๆให้กับหมอครับ
อืม
เป็นเหมือนงานเบื้องหลัง
อืม
แล้วแม่ของผมได้มีโอกาสที่จะรับปริญญาจากพระหัตถ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นรุ่นสุดท้าย
อืม ค่ะ
แม่ตั้งมั่นปฏิญาณมากครับว่าแม่จะเป็นข้าราชการที่ดีแก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้ และสิ่งนั้นก็เช่นกันครับ มันทำให้ผมได้มีโอกาส ได้เข้ามาที่นี่ คือต้องบอกตามตรงเลยว่า ผมไม่ได้มีใจที่จะต้องการมาเป็นทหารหรือตำรวจเลย แต่ว่า มันเหมือนเป็นแรง ส่งมาครับว่าเราทำในระดับที่เราพยายามแล้ว
ค่ะ
แต่เหมือนเป็นโชคว่าเขาให้เรามาอยู่ในตำแหน่งนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าผมจะได้ ทำบุญสืบต่อไปครับ
อืมค่ะก็ ถือว่าครอบครัวก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญนะคะในการเริ่มต้นอาชีพตำรวจนะคะ
ครับ
ก็อีกสักเล็กน้อยก่อนช่วงสุดท้ายนะคะก็อยากให้ในวันนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมโครงการปฏิบัติธรรมนะคะของนักเรียนนายร้อยตำรวจมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะเพราะว่าพี่เห็นว่าน้องมีความตั้งใจในการที่จะนั่งสมาธิแล้วก็มีความตั้งใจในการปฏิบัติก็อยากให้พูดถึงแรงบันดาลใจในการสร้างความดีสักเล็กน้อยค่ะ
ครับสำหรับแรงบันดาลใจของผมนะครับก็คือเพราะว่าผมเคยปฏิบัติมาก่อนแล้วผมรู้ว่าถ้าเราไม่ทำต่อเนี่ยมันจะขาดหายไปแล้วโอกาสที่เราจะได้สร้างความดีเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีน้อยเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี้ยจะมีภารกิจเยอะ
ค่ะ
มีเวลาน้อยมากดังนั้นผมก็เล็งเห็นแล้วว่า กว่าที่จะปฏิบัติธรรมจนถึงระดับที่เอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยมันยาก ถ้าเราเข้าไม่ถึงเราก็ช่วยใครไม่ได้
อืม
ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าเรามีโอกาสปฏิบัติธรรมเนี่ยอยากให้ทำให้มันดีไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ดีแล้วเราไม่สามารถช่วยคนอื่นได้เลยอย่างเงี้ยสิ่งที่เราเคยลงทุนมาแต่ก่อนการปฏิบัติธรรมครั้งก่อนที่เราเคยทำมามันก็จะไม่มีประโยชน์เพราะว่า อยู่ใน โลกปกติแล้วสิ่งเร้าสิ่งวุ่นวายมันก็เยอะ
อืม ค่ะ
จะปฏิบัติธรรมมันก็ยากดังนั้นถ้าเราไม่เข้มแข็งแต่วันนี้เราก็จะไม่มีทางช่วยคนอื่นได้เลย เวลาผมปฏิบัติธรรมผมก็เลยตั้งใจว่า จะตั้งใจดำรงสติให้มั่นที่สุดพยายามให้มีสติในขณะที่เดินหรือทำกิจกรรมต่างๆได้เพื่อที่จะตั้งสติให้แข็งแกร่งต่อไปอะครับจะได้เข้าถึงพระธรรมแล้วเป็นบุญกุศลต่อไปครับ
อืม ค่ะก็ ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับบุญที่ตั้งใจที่จะปฏิบัติทำความดีนะคะในวันนี้รายการ
สาธุครับ
The โพธิธรรมนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะที่มายืนอยู่ข้างๆว่าที่ตำรวจนะคะในอนาคตของเราก็ขอให้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของพระราชาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของประชาชนชาวไทยนะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ ครับสาธุครับ
ค่ะก็ได้ให้ท่านผู้ชมนะคะได้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงถัดไปของรายการสักครู่ค่ะ